สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ก๊อกนิวอยู่ที่หน้าบ้านลุงพล ตลาดน้อยบ้านลุงพล เห็นคุณป้าถอนนะครับ นั่งอยู่บนรถเนี่ยครับ ประจำตำแหน่งนะครับ อันนี้คือรถประจำตำแหน่งของป้าถอน ดูป้าถอนเจอกับติดหนึบครับ
เดินทางปลอดภัย
ครับ สวัสดีครับ น้องติดหนึบนะครับ มาลาป้าถอน
ส่งด้วย เจ็บหลังปวดเอว
สวัสดีครับคุณป้า คุณป้าทำไมกุมหน้าท้องไม่สบายเหรอครับ
มัง
เมย ไปทำอะไรมาเมย
เหมยคนมันบ่
ไลฟ์สดขายของลมเฮาทอง
ดูหน้า <laughs> ไลฟ์สด ไลฟ์สด
ตาลอยหมด
ไลฟ์สดนี่ไม่น่าจะเป็นเหตุที่ทำให้เมยนะ
เนาะไลฟ์สดซื่อๆมันบ่เมื่อยได้เนาะมันบ่ได้ออกแฮงเนาะ
ใช่ เออ
โอ้โห
ออกแฮงกลมันบ่
ปะทะกับฝาชีแต่ละรอบนี่เกือบหัก
อืม อืม
ฝาชีก็ได้
ฝาชี กู้มันเรียบร้อยหรือยังคุณป้า
เหลืออีกสามรอบ
เหลืออีกสามล็อกอืม
โอ้บ่ทันได้แล้วอยู่ประมาณก็เลย
สู้กับคอมมิวนิสต์
โอ้ สู้กับพ่อไม่ดีเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเลยนางซาเล้งไปเบิ่ง
เออ ครับ โอ
จักไลเดี๋ยวนี้มัน
้เป็นตาไปแทะ
แต่ว่าตะมอกบอกว่าไร่หนึ่งเมื่อกี้น่ะ ก็ได้สี่ตันเนาะ
อืม
อืม
แต่หนูว่ามันไร่หนึ่งนะมันโพดโพดมันกว้างถ้าได้ไร่หนึ่งน่ะ
อืม
จักไลจะทั้งเบิดปูนสองสามบ่หรือห้า
แต่ว่าหนูก็บ่เคยวัดไหลจักเทื่อแต่ว่าก็เฮ็ดหนูก็เฮ็ดกับภาคโกนน้องเฮ็ดกับภาคลางไงปีกายนี้ได้หกปีนี้ได้สี่บ่ได้ใส่ปุ๋ยหายไปสองตัน
อืม สร้างมัน เรามาเอาเงิน YouTube
เนาะ
ถ้าบ่ได้เฮ็ด YouTube นี่หนูคือสิแย่เลยนะเพราะว่ามันหนูกระตกเนาะเพราะว่า
ใช่ เออครับ เออ
บ่แม่นว่าราคามันตกนะคะ แบบเฮาบ่มีเวลาดูแลมันเฮาเนาะ
ครับ ใช่ ครับ
ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่หญ้าก็บ่ได้ถางไง
อืม
คันเราบ่ใส่ปุ๋ยมันก็บ่เต็มที่ได้เนาะมัน
ใช่
ตั้งแต่
อืม
ก็ได้เนาะ
ชมพูหายเนาะหนูบ่ได้ไปเหยียบไร่เหยียบสวนเลยนะแค่ไปดำอากะปล่อยให้ตะมกดูแลเองไง
อืม อืม อืม
ผู้เดียวเนาะมันกับ
ครับ
หันหน้าหันหลังก็กลับบ้านเท่านั้นตัวเนาะมันไกลพร้อมนะก็เลย
<laughs> ครับ อยู่อยู่ไกลบ้านเฮาจักโลคุณป้า ให้ให้คุณป้าไหม
ประมาณกิโลนึงนี่เนี่ยมา
อ๋อไปทางพุ่นบ่
ไปทางวัดภูผาแอกนะแล้วก็ตรงไปเลย
อ๋อไปทางวัดภูผาแอก อ๋อครับ
แล้วเลยอีกทางนี้เลยอีกลองนึง
ภูผาแอกน่ะไปทางใดนี่นะวัด
ครับ เอิ้น เอฟ ซี มาถอนซอย
โอ้ยมามือละ
เนาะ
<laughs>
สี่ห้าร้อยหนูว่าได้การได้เออหนูก็เอิญค่ะ
เอ อ ใช่เอิ้นมา
เอาไปน้ำคู่มือไปตัดละมันก็ไปค่ะ
ครับ นั่นแหละเออนั่นแหละ
บ่ทางใดอัน
เออ
นั่นแหละโอเคเลยคุณป้า
ภูวัด
เฮาก็เข้าไปประตูโค้งเนาะแล้วก็เลี้ยวแล้วก็เลี้ยวขึ้น
แสดงว่า แสดงว่าเว้าเว้าเรื่องไปถอนมันนำโน่นนี่
ทางเข้าวัดน่ะบ่
แมน
ค่ะเออว่าพื้นไป
เว้าไปถอนมัน
ไปถอนมัน
โอ้ยหลังปีใหม่แห่งสิ
เพิ่นเอาเอฟซีไปด้วยวันละสี่ห้าร้อยคนอ่า
โอ้ ฮะ
โอ้ได้การแท้เด้อ
เอฟซีไปช่วย
เอฟ ซี
เอฟ ซี ในไลฟ์สดนะ
โอ้เอฟซี
หนูก็เลยว่าเอ้า
อ๋อเวลา
โคตรมันเสร็จแล้วหนูยังสิไปตอบแหงเด้อ
เออ
เอฟ ซี ที่มาซอยหนูขูดมัน
อ๋อ
<laughs> หนูบ่มีหยังที่ตอ
อ๋อแสดงว่า
<laughs>
บแทนเนาะ
เออครับ
เออ
ในตอนไป
เออเดี๋ยว
เขาก็ไปนั่งเล่น
กลมันน่ะก็
อืม
น้ำหนูได้โอ้ยเมื่อวาน
คราวหลังมาเยอะๆนะครับ
ก็ถ่ายทอดสด
เอฟ ซี นะครับ มาช่วยคุณป้าถอนเยอะๆนะครับ ป้าก็จะนั่งถอนอยู่ที่เดิมนั่นแหละ
ตะมอกกันว่าตะมอกมาเปลี่ยนเวรกันไงนั่งนั่งคุยกับ
เออ
เอฟ ซีเนาะ
เออมันต้องได้คุยเด้เนาะ
อืม อืม ต้องอ่านคอมเมนต์ด้วย
อื
บาง
กิโลกิโลละจักบาทครับเดี๋ยว
นะ
สองบาทกว่านี่บ่
อ่าคุณป้าไอแล้วครับ I love you ครับ ขอยุติการถ่ายทอดก่อน